สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ MLT Weekly วันนี้อยู่กับผมเพชรครับ
ฟ้าค่ะ ปัจจุบันการคุมกำเนิดมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใส่ถุงยางอนามัย การใส่ห่วงคุมกำเนิด หรือกินยาคุมกำเนิด แต่ถ้าสุดท้ายแล้วฝ่ายหญิงเกิดตั้งท้องขึ้นมา ก็อาจจะมีบางคนเลือกใช้วิธีทำแท้ง เพื่อแก้ปัญหาของการตั้งท้องที่ไม่พร้อมนี้ค่ะ
ซึ่งการทำแท้งนะครับก็ทำให้เกิดข้อโต้เถียงมากมายในสังคมโลกเลยนะครับผม เพราะในบางประเทศนะครับ อย่างเช่นในสิงคโปร์ เวียดนาม หรือว่ากัมพูชานะครับผม ก็อนุญาตให้ผู้หญิงนะครับสามารถทำแท้งได้ตามสมัครใจครับ
แต่ก็มีบางประเทศนะคะ เช่นฟิลิปปินส์ที่ห้ามทำแท้งทุกกรณี แม้กระทั่งการตั้งครรภ์ที่เกิดจากการถูกข่มขืน การตั้งครรภ์ที่มีความผิดปกติของตัวอ่อน รวมถึงการตั้งครรภ์ที่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ
ซึ่งก็เป็นเหตุผลของประเทศนั้นๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของประเพณี ศีลธรรม หรือว่าศาสนาครับ และสำหรับประเทศไทยของเรานะครับผมก็ได้มีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทำแท้งนะครับ ไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาครับ
และวันนี้คุณหมอโอ นายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ สูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ ก็จะมาอัปเดตเรื่องของการทำแท้ง และเกณฑ์การประเมินคนที่จะเข้ารับการทำแท้งอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยค่ะ
ณ ปัจจุบันนะครับออกแล้วว่าถ้าอายุครรภ์น้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์นะครับ ผู้หญิงสามารถตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ได้เองนะครับเป็นสิทธิ์ของผู้หญิงทุกคนนะในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าอายุครรภ์เกินกว่า สิบสอง สัปดาห์นะครับอาจจะต้องมาดูถ้าสมมุติว่าการตั้งครรภ์นั้นเนี่ยเกิดผลเสียนะครับกับแม่นะไม่ว่าจะทั้งทางกายหรือทางใจนะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะ เข้ารับการปรึกษานะครับเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ซึ่งกระบวนการก็จะมีคุณหมอช่วยประเมินนะครับว่าการตั้งครรภ์ครั้งนั้นเนี่ยมีผลเสียกับคุณแม่จริงๆเรามีทั้งสองอย่างนะทั้งทางกายและทางใจทางกายเช่นคุณแม่เป็นโรคหัวใจนะครับรุนแรงเลยอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์แล้วหมอดูแล้วว่าถ้าตั้งครรภ์ต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้คุณแม่หัวใจล้มเหลวได้หัวใจวายได้อาจจะถึงชีวิตอย่างเงี้ยหมอก็จะช่วยนะครับถ้าคุณแม่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับเช่นมีโรคทางจิตเภทนะครับมีซึมเศร้าอย่างรุนแรงเนาะมีปัญหาเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับแน่นอนก็จะมีคุณหมอนะครับมาร่วมดูนะครับอย่างน้อยๆสองคนนะครับคนที่ลงนามว่าคุณแม่เนี่ย ควรจะยุติการตั้งครรภ์หนึ่งคนนะครับกับอีกคนหนึ่งก็คือคนที่ให้ยาคนที่สั่งยาหรือเป็นคนที่ทำหัตถการซึ่งสองคนนี้ต้องแยกกันนะครับสามารถทำได้ครับ กับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำได้คือ หญิงนั้นนะครับถูกกระทำชำเราถูกข่มขืนมานะครับคุณแม่ก็สามารถมาบอกคุณหมอได้เลยแล้วก็มีการบอกคุณหมอเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าถูกข่มขืนกระทำชำเรามานะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีการตำรวจมาสืบสวนคดีจนตัดสินเหตุผลเพราะว่าเรารู้ว่า กระบวนการในการตัดสินเนาะเราใช้ ระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้น หญิงใดที่ถูกกระทำมาสามารถมายุติการตั้งครรภ์ได้ครับ
ตอนนี้นะครับการทำแท้งนะครับก็ถือเป็นสิทธิที่ผู้หญิงไทยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับผมแต่ผมเนี่ยเคยได้ยินมานะครับว่าการทำแท้งเนี่ยถ้าทำไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดผลเสียต่อร่างกายมากมายเลยนะ
จะจริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ย เราลองไปฟังความเห็นจากคุณหมอกันเลยค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเรามี หลายวิธีเนาะใช้ยาใช้เครื่องมือนะครับใช้เหล็กขูดใช้เครื่องดูดออกมา สมัยก่อนเนี่ยเรามักจะใช้เหล็กขูดทำให้เมื่อทำแท้งในยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีแผลในโพรงมดลูกนะครับคุณแม่ก็จะมีปัญหาเรื่องพังผืดนะครับในโพรงมดลูกก็จะมีลูกคนต่อไปยากขึ้นนะครับ สมัยก่อนเทคนิคไม่ดีไม่มียาปฏิชีวนะไม่มียาฆ่าเชื้อก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อใน มดลูกได้นะครับก็จะเกิดปัญหาว่าจะต้องตัดมดลูกเป็นต้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อเรามีการทำแท้งปลอดภัยนะครับมีการใช้ยานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยภาวะแทรกซ้อนก็จะลดลงนะครับ ยาเนี่ยสามารถเมื่ออายุครรภ์น้อยๆนะครับสามารถทำให้หลุดได้ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องทำหัตถการไม่ต้องขูดมดลูกไม่ต้องใช้เครื่องมือดูดออกมานะครับ แต่ถ้าสมมติหลุดออกมาไม่หมดจำเป็นต้องใช้เครื่องมือนะครับณปัจจุบันเครื่องมือเราก็ดีขึ้นเรามีกระบอกสุญญากาศหัวเป็นพลาสติกนะครับสามารถดูดชิ้นเนื้อออกมาได้โดยไม่ทำให้เกิดแผลเป็นในโพรงมดลูกรวมไปถึงณปัจจุบันเรามียาปฏิชีวนะ นะครับที่ป้องกันการติดเชื้อเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับเรามีทางเลือกให้คุณแม่เยอะเลยนะครับก็ ถ้าท่านใดนะครับที่ ยังไม่พร้อมนะครับสำหรับการตั้งครรภ์หมออยากให้มาปรึกษากันก่อนนะครับนะโทรหนึ่งหกหกสามก็ได้ครับเราจะมีสายด่วนที่ให้คำปรึกษาเรื่องนี้ครับ
แสดงว่าความเชื่อที่เราได้ยินว่าทำแท้งแล้วจะเป็นอันตรายเนี่ยก็ไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เกิดอันตรายแล้วก็ผลกระทบในระดับที่น้อยมากๆเลยค่ะ
แต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุของครรภ์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะอายุครรภ์น้อยหรือจะอายุครรภ์มากนะครับ หากจำเป็นจะต้องตัดสินใจทำแท้งจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ลองปรึกษากับแพทย์แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ
ต่อไปเข้าสู่ช่วง Weekly News ค่ะ หลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตจากเหตุอาหารติดคอ เนื่องจากกินอาหารเร็วเกินไป จนทำให้อาหารเนี่ยไปติดหลอดลม จนขาดอากาศหายใจ จากเหตุการณ์นี้หลายๆครั้งพบว่าสาเหตุของการเสียชีวิตจากการที่มีสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยเกิดบ่อยมากทุกเพศทุกวัย เราจึงควรเรียนรู้วิธีปฐมพยาบาล เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนใกล้ชิดและตัวเองได้อย่างทันที มาทบทวนวิธีปฐมพยาบาลกันค่ะ หากสำลักเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมติดคอ ถ้ายังไอพูดแล้วก็หายใจได้นะคะ อย่าเอานิ้วล้วงคอ เพราะว่าของเนี่ยอาจจะยิ่งเข้าไปอุดตันทางเดินหายใจ ให้รีบไปพบแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยหายใจไม่ได้ พูดไม่ได้ หน้าเขียวเล็บเขียว สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กโตเนี่ยให้ยืนด้านหลังนะคะ ใช้แขนสองข้างโอบรอบเอวผู้ป่วย กำหมัดข้างนึงเนี่ยวางไว้เหนือสะดือ แล้วก็ใช้มืออีกข้างเนี่ยจับกำปั้นนะคะ แล้วส่งแรงอัดเข้าท้อง จนกว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยจะออกมา แต่ว่าในกรณีที่เราอยู่ตามลำพังให้กำหมัดวางเหนือสะดือ ใช้มืออีกข้างเนี่ยมากำหมัดนะคะ ก้มตัวให้มือพาดขอบแข็งเช่นพนักเก้าอี้ จากนั้นเนี่ยล้มตัวลงไปแรงๆนะคะ เพื่อกระแทกหมัด ให้เข้าท้องดันขึ้นนะคะ จนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะออกมา หากผู้ป่วยหมดสติให้ช่วยด้วยวิธี ซี พี อาร์ นะคะ จนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะออกมา หรือจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึงค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ โดยในตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรกันบ้าง ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ และอย่าลืมทำแบบสอบถามในลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้พวกเรานำไปพัฒนารายการกันต่อไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Medical Leaders Thailand.